สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดโพสต์เจ้าของปาเจโร่หลังโดนถามไม่กลัวเหรอ รู้ไหม รถเบนท์ลีย์เป็นใคร กรณีอุบัติเหตุรถหรูเบนท์ลีย์ซิ่งชนสนั่น 3 คัน บนทางด่วน ล่าสุดฝั่งผู้เสียหายเจ้าของรถปาเจโร่ป้ายแดง ได้ออกมาเปิดใจโดยนายสราวุธ รีรักษ์ ผู้ขับขี่รถซูมิบิชิ รุ่นปาเจโร่เล่าเหตุการณ์ว่าออกจากบ้านพักย่านทุ่งครุ ขึ้นทางด่วนมุ่งหน้าลงดินแดงเพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดบึงกาฬขณะอยู่บนทางด่วนได้ขับในเลนกลางมาตามปกติ ใช้ความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นรู้สึกโดนกระแทกแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก มาเห็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถที่มีคนส่งมาให้ ในรถที่นั่งกันมาทั้งหมด 6 คน เป็นผู้ใหญ่ 5 คน เด็ก 4 คน 1 ขวบ หลังเกิดเหตุรถพลิกคว่ำก็พยายามตั้งสติให้ได้และช่วยกันพาทุกคนออกมาจากรถให้ได้ก่อน ทั้งนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับคู่กรณี ด้านนางสาวนิชรี ชาติสุริยพัฒน์แฟนสาวที่นั่งมาในรถคันเดียวกันกล่าวว่าที่รอดมาได้เป็นเพราะทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัย โดยแฟนเป็นคนขับรถ มีพ่อนั่งด้านข้างคนขับได้รับบาดเจ็บแขนหัก ถัดมาเป็นแม่หลานชาย ตนนั่งอยู่แถวที่2 ส่วนน้องสาวนั่งอยู่ด้านหลัง และมีสัมภาระอีกไม่เยอะ จำพวกที่นอนส่วนของที่เหลือได้จัดไว้ด้านบน เพราะจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัด เนื่องจากตนไม่ได้เจอพ่อแม่มาหลายปีแล้ว ตนจึงตั้งใจจะออกรถเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 เพื่อจะนำรถกลับไปให้ครอบครัวดู เหมือนเราแบกความฝันกลับบ้าน และขณะนั้นครอบครัวทั้งหมดอยู่ในรถซึ่งกำลังนั่งอยู่ในรถกันชิลๆสบายๆ จังหวะตึงแล้วรถเหมือนจะหลุดออกจากทางด่วน เพราะรถได้ปีนเกยขึ้นบนขอบบาริเออร์แล้ว จากนั้นมีรถกู้ภัยมาชนจนรถหมุนอยู่หลายรอบ หากไม่มีรถกู้ภัยมาชนอีกต่อหนึ่ง รถตนคงตกทางด่วนไปแล้ว ตนจึงเอามือจับหลานไว้ เมื่อทุกอย่างนิ่งจึงอุทานด้วยคำไม่สุภาพออกไปว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็พยายามเช็คเรียกทุกคนว่ายังอยู่ไหม โชคดีที่หลานหลับเขาจึงไม่ร้อง เมื่อตั้งสติได้ก็พากันปีนคลานออกมาด้านหลังตรงประตูเพราะกระจกแตกไปแล้ว เห็นคลิปตัวเองยังคิดเลยว่าใช้แต้มบุญสูงมากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ รอดมาได้อย่างไรโชคดีที่ทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัย ทั้งนี้ที่สถานีตำรวจคู่กรณีไม่ยอมเป่าหรือตรวจแอลกอฮอล์ตนก็ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมกลุ่มพี่ๆกู้ภัยพยายามให้เขาเป่าแต่เขาปฏิเสธที่จะไม่เป่าพยายามที่จะไม่ดื่มน้ำเคี้ยวหมากฝรั่งเขาคงหาทางแก้ปัญหาของเขา ตนไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรถึงไม่ยอมเป่า ทางตำรวจแจ้งว่าเขาขอตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้นคาดว่าผลตรวจจะออกอย่างเร็วใน 7 วัน และไม่ทราบว่าระหว่างนี้จะมีกระบวนการอะไรหรือไม่ เท่าที่ทราบคู่กรณีไม่มีประกัน ส่วนประกันฝั่งเรายังไม่ตกลงกันว่าจะเคลมคันใหม่ให้หรือไม่ เพราะรถป้ายแดงเพิ่งออกมาได้เพียง 21 วันตนไม่รู้ว่าเขาจะรับผิดชอบให้เราได้ 100% หรือไม่ ส่วนเราต้องการรถคันใหม่ และการเยียวยาร่างกายและจิตใจ เพราะพ่อก็แขนหัก การเยียวยาจะต้องรอการพูดคุยกันของทุกฝ่าย พร้อมกันนี้เปิดโพสต์เจ้าของรถปาเจโร่ป้ายแดง อย่างน้อยก่อนตายก็ได้สานฝันออกทีวี ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่เป็นกระบอกเสียงให้เสียงเล็กๆได้บอกเล่าความจริง พี่นักข่าวถามว่ารู้ไหมว่าคู่กรณีเป็นใคร รู้ค่ะ ไม่กลัวหรอ กลัวทำไมคะ เมื่อคืนก็เท่ากับหนูได้ตายไปแล้ว ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูอีกมันก็ค่าเท่ากัน ขอตายแบบมีศักดิ์ศรีหน่อยจะดีกว่า ของีบสักพักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฟกช้ำปวดตัวตึง แม่เจ็บหน้าอก พ่อต้องผ่าตัดกระดูกข้อมือ รถคันใหม่เท่านั้น รอนัดวันเจรจา หวังว่าจะจบด้วยดี ไม่งั้นได้ออกหกส.โหนกระแส ด้านพันตำรวจโทพิเชษฐ์เปิดเผยว่าทางผู้ขับรถยี่ห้อเบลลี่ยอมรับว่าผิดและยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีทั้งหมด ทั้งนี้ได้ทำบันทึกประจำวันไว้และส่งตัวผู้ขับขี่ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาปริมาณแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นการตรวจที่ได้มาตรฐาน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีทางฝั่งรถมิตซูบิชิปาเจโร่บาดเจ็บทุกคน หนักสุดแขนหักอยู่ระหว่างรักษาที่โรงพยาบาลส่วนการจราจรไกล่เกลี่ยมีทนายของฝั่งรถยนต์มิตซูบิชิได้ติดต่อเข้ามาแล้ว ซึ่งขณะนี้ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บรักษาอาการให้หายดีก่อนและจะต้องรอผลตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ยืนยันจากโรงพยาบาลตำรวจอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ขณะนี้จึงยังไม่ได้แจ้งข้อหาเนื่องจากต้องรอผลตรวจยืนยันจากแพทย์และรอฝั่งผู้เสียหายรักษาอาการบาดเจ็บก่อนพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไป ทั้งนี้รายงานว่าเจ้าของรถเบนท์ลีย์คือนายสุทัศน์มีชื่อเป็นกรรมการ 7 บริษัทและเคยเป็นนายทุนให้กับพรรคการเมืองแห่งหนึ่งทำธุรกิจซื้อขายที่ดินและทำตลาดสดและขายวัสดุก่อสร้าง ซึ่งหลังเกิดเหตุได้ลงมายืนอยู่บริเวณทางเท้าเดินลงทางด่วนแล้วโบกขึ้นแท็กซี่เหมือนจะหลบหนีลักษณะมีอาการมึนเมาแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ